สวัสดีปี สองห้าหกสี่ ครับผม Office เอส ดี ขอเชิญพบกับ เอ้ย พบกับ เอส ดี Bladeliger เสือน้อยสีเขียว Cyclone Liger ครับผม อืม วันนี้ขออนุญาตนำงานเก่าที่เคยแบบ ทำมาในอดีต เรียกอดีตได้ไหมนะ เพราะว่าตั้งเก้าปีแล้ว เมื่อก่อนครับเป็นงาน ที่เคยทำเมื่อประมาณเก้าปีก่อนนะครับ มาบันทึกเป็นวิดีโอครับผม กับเจ้าไซโคลนไลเกอร์ โย่นี่ เสือน้อย สีเขียว เจ้า ไซโคลนไลเกอร์ตัวเนี้ยครับ เป็นงานที่เคยทำ ร่วมกิจกรรมประกวดประชันเสือน้อยใน เว็บบอร์ดไทยกันดั้มครับ ไปแบบเหมือนกับว่ารวมตัว เสือๆกับเหล่าพี่ๆแห่งเว็บบอร์ด ที จี อ่าพอดี มาถ่ายทำนอกสถานที่ครับ อืม สีเขียวนี่ที่ผมไม่ชอบสีเขียวมากเลย ตอนนั้นก็ ทำซะเขียวเลย <laughs> อุ้ย มาดูรอบๆตัวกันครับ เอ้ย คนขับจริงๆแบบมันอยากให้เหมือนกับว่านี่ได้ครับ ทำให้คนขับแบบยังไม่เห็นคนขับก่อน แล้วค่อยเป็นค่อยเปิดมาน่าจะเซอร์ไพรส์มาก โอ้ ตอนแรกอะครับ ผมตั้งใจว่าถ้าจะไม่ผิดนะ คืออยากจะทำสีเขียวในแบบของตัวเองครับ ตั้งใจทำเป็นสีแบบมะม่วงเลย และแล้ว ทำไปทำมาไม่พ้นสีแนวคาเมนไรเดอร์ดับเบิลฝั่งที่เป็นไซโคนนะครับ อื้อหือ ดับเบิลกี่ปีแล้วเนี่ย ไม่อยากพูดเลย แก่แล้ว ชุบดูดูคนขับกันบ้าง โฟกัส โฟกัส โอ้โห ผมได้ รางวัลคนขับชนะเลิศด้วยนะ <laughs> ปิดไป รูปคางก่อน ขอมือ ขอมือ ยื้อมีอุ้งตีนน้อยๆด้วยครับ ผมว่านะผมควรจะต้องมีขาตั้งกล้อง นี่จัดเป็นงานโมเดล ทำสีในยุคนั้นครับยุคเพิ่งมี airbrush ใช้ มาบันทึกไว้ซะหน่อย นอกสถานที่ครับเนื่องจากว่าตอนนี้ผมอยู่บ้านสวนเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเสียงการก่อสร้างรถไถและการทำงานของพี่น้องชาวเกษตรกรครับผม นี่คือคนขับ ก็จัดเป็นงานปั้น ชิ้นบุกเบิกได้ครับ เลมอน อัศวินสาวยังแอบคิดในใจเหมือนกันว่า เราน่าจะมีการเหมือนกับว่าแบบยังไงครับกลับมาปั้นใหม่อีกรอบนึง ในแบบนี้แหละ เทียบกับเมื่อสิบปีก่อน ถึงสิบปีแล้วนะครับเนี่ยชิ้นงานที่ทำไว้ เวลาผ่านไปไวครับ เพราะฉะนั้นต้องไม่ประมาท หลังๆก็งานเยอะแถมช่วงนี้มี เชื้อโรคอีกแต่ละคนอยู่บ้านก็ดูแลตัวเองกันนะครับดูแลตัวเองรักษาสุขภาพกันด้วย ผมเองนี่เวลาแบบเหมือนผมเป็นภูมิแพ้ด้วยนะแพ้อากาศทีนึงผมเองก็ กูเป็นหวัดหรือกูเป็นหวิดวะเนี่ยโอ้ เนี่ย ครับ ประมาณนี้แหละ รู้สึกว่า จะมาเริ่มบันทึก Office เอส ดี รอบนี้มันจะ สะดุดนิดหน่อย ลงตัวไม่มากและสะดุดนิดหน่อย ขุดเล็บขุดเล็บ จุ๊บ จุ๊บ ฮ่า พี่เสือใต้ต้นไม้ว้าว เอาละครับ คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวผม จะไปแบบยังไงครับ บันทึกตัวใหม่และปรับปรุงวิธีการบันทึกให้มัน ลงตัวกันนี้นิดนึงอันนี้เหมือนแบบว่า มาเล่นนะครับยามอยู่บ้าน work from home หาอะไรทำ ไม่งั้นเหงาเหมือนกันนะ เออ ก็นั่นแหละครับ ดูแลรักษาสุขภาพอย่าไปในพื้นที่จุดเสี่ยงนะครับช่วงนี้